ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International
Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ โรคนี้สำหรับหนุ่มๆ สาวๆ วัยรุ่น วัยทำงานต้องฟังค่ะ นั่นคือเรื่องออฟฟิศซินโดรม ออฟฟิศซินโดรมมันจะมีกระทบอะไรกับเราบ้าง เราต้องระมัดระวังอะไรบ้าง ต้องฟังจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์เฉพาะด้านกระดูกสันหลัง นายแพทย์กลยุทธ ตัณนิติศุภวงศ์สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คำว่าออฟฟิศซินโดรมรู้อยู่แล้ว ผู้ที่นั่งทำงานนาน ใช่ไหมคุณหมอจำเจ
ใช่ครับ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
คือออฟฟิศซินโดรมนี่เป็นกลุ่มอาการนะฮะของคนที่ทำงานออฟฟิศ คือคนกลุ่มนี้เขาจะนั่งทั้งวันนะฮะพิมพ์คอม
ค่ะ
ทั้งวันทำงานหน้าคอมทั้งวันนะฮะพวกนี้ทำให้
อืม อืม
กล้ามเนื้อเนี่ยมีอาการเหนื่อยล้านะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีอาการมาหาหมอด้วยอาการปวดหลังปวดเอวปวดสะบักพวกนี้ครับ
อืม เมื่อมีอาการนั้นเราจะสังเกตยังไงคะ
ก็ในช่วงแรกเนี่ยถ้าอายุน้อยๆอาจจะแค่ปวดกล้ามเนื้อธรรมดาก็จะมีอาการปวดหลังนานๆเป็นครั้งนะครับ
ค่ะ
ต่อมาพอเริ่มหนักขึ้นเนี่ยโครงสร้างของกระดูกสันหลังหรือหมอนรองกระดูกจะเริ่มทรุดนะฮะมีหมอนรองกระดูกเคลื่อนอาการจะเริ่มเรื้อรังนะครับทำให้คนไข้เนี่ยเป็นหายๆไม่เลิกสักทีนะแล้วยิ่งไปนั่งทำงานก็ยิ่งเป็นไปเรื่อยๆครับวิธีระมัดระวังมีนะก็คือควรจะเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆอย่าอยู่ในท่าไหนนานๆนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เก้าอี้เนี่ยควรจะต้องมีพนักพิงหลังนะฮะมี
อืมคือห้ามนั่งหลังงอ
ใช่ห้ามนั่งหลังค่อมครับ
อ่าโอเค
ถ้ามีที่พักแขนอะไรจะช่วยได้
แต่ถ้าเป็นล่ะรักษายังไงฟังจากคุณหมอเลยค่ะ
ครับในเคสที่ค่อนข้างจะเรื้อรังมีหมอนรองกระดูกทรุดหรือว่ามีเคลื่อนแล้วนะครับก็แทนที่คนไข้จะต้องกินยาเป็นระยะเวลานานๆหรือว่าไปผ่าตัด แผลใหญ่โตเนี่ยปัจจุบันมีวิธีการผ่าตัดแผลเล็กนะฮะแล้วสอดสาย
ค่ะ อืม
เครื่องมือเนี่ยเข้าไปสลายพังผืดภายในและร่วมกับการฉีดยานะครับชื่อว่า PEN
อืม ค่ะค่ะ
นะฮะ ก็จะทำให้คนไข้เนี่ย มีอาการปวดลดลงนะครับสำหรับวิธีการรักษาอื่นนะครับที่ใช้ร่วมกับการวิธี PEN นั่นคือชื่อ Nucleoplasty นะครับ
ค่ะ อืม
คือเราสอดจี้ไฟฟ้าเข้าไปในบริเวณหมอนรองกระดูก
อืม
แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าไปเพื่อจี้ที่ให้หมอนรองกระดูกเอาหดกลับเข้ามานะครับก็ทำให้อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นดีขึ้นได้โดยที่คนไข้ไม่ต้องผ่าตัดแผลใหญ่ครับ
อ๋อ คุณหมอช่วยบอกคนไข้สิคะว่าถ้าแบบเนี้ยมาเลยและถือว่าอยู่ early stage
ค่อนข้างจะบอกว่าเริ่มหนักแล้วคือคนไข้จะเริ่มเป็นบ่อย นะฮะคนไข้จะต้องใช้ยาแก้ปวดบ่อยขึ้นนะฮะแล้วก็
ค่ะ
อาจจะต้องไปนวดไป ทำกายภาพอะไรบ่อยขึ้นเพื่อที่จะให้ทำงานต่อได้ถ้าเริ่มหนักอย่างนั้นให้เริ่มมาตรวจได้แล้วนะครับ
ค่ะ เพราะว่าการรับประทานยามากๆเนี่ยก็ไม่ดีเพราะแน่นอนมันต้องมีสารตกค้างหลงเหลือหลังจากที่รักษาปวดไปแล้ว
ใช่
นะคะที่กำลังอยู่เนี่ย มีส่วนที่จะเป็นออฟฟิศซินโดรมเริ่มต้นแล้ว